สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคุณครูน้ำฝนอีกเช่นเคยนะคะกับ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูน้ำฝนจะมาสอนวิธีการนะคะ เข้าสู่ระบบ ไลน์ นะคะหลาย หลายเครื่องเนาะไม่ว่าจะเป็นล็อกอินเข้าในโทรศัพท์มือถือของเราแล้วหนึ่งนะคะแล้วก็จะไปล็อกอินที่ โน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี หรือว่าโทรศัพท์เครื่องอื่นเนี่ยจะต้องมีวิธีการอย่างไรนะคะก่อนอื่นเลยจะต้องไป ไปเช็คก่อนนะคะว่าเราเปิดตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือไอในโทรศัพท์มือถือนะคะในแอปพลิเคชัน ไลน์ ของเราแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันก่อนนะคะว่าเราเปิดหรือยังเนาะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ไปที่หน้าหลักค่ะให้ทุกคนมองหาตั้งค่าหรือว่าฟันเฟืองนะคะ จากนั้นนะคะให้เลื่อนลงไปนะคะ อ่าขออภัยค่ะ <laughs> ให้ไปที่บัญชีนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะจะนำเข้าสู่ตรงนี้นะคะเขาจะถามว่าเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครื่องอื่นนะคะโดยอนุญาตให้เข้าสู่ระบบนะคะเปิดใช้งานเพื่อให้ สามารถใช้บัญชี ไลน์ ของคุณเนี่ยบนคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตได้นะคะตอนนี้ของเราเปิดแล้วนะคะ เราจะปิดในกรณีใดกรณีที่ว่าหนึ่งนะคะคุณครูน้ำฝนเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะก่อนหน้านี้ก็คือว่าเราเคยล็อกอินนะคะเข้าไปไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก พี ซี ที่สำนักงานหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือเนี่ย ล็อกอินเข้าไปแล้วทีนี้ไม่ได้ล็อกล็อกอินออกใช่ไหมคะ ก็ทำการปิดการตั้งค่าตรงนี้เนาะแต่ว่าถ้าเราอ่า เข้าสู่ระบบใน ไลน์ นะคะในใน ในโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี เนี่ยเราก็ทำการเปิดตรงนี้นะคะถ้าเราไม่เปิดตรงนี้ก็ไม่สามารถอนุญาตแล้วก็ไม่สามารถเข้าสู่ระบบในเครื่องอื่นๆได้นะคะ นี่ขั้นตอนนี้เราทำการเปิดแล้วนะคะจากนั้นนะคะ ก็ เราจะไป เปิดนะคะอ่ะเปิดไลน์อีกทีแล้วก็ไปที่เพิ่มเพื่อนนะคะรูปเพื่อนแล้วก็รูปบวกนะคะให้ไปที่ คิว อาร์ code นะคะ อ่าหลังจากนั้นจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะทุกคน ให้เรานะคะ โอ้ ให้เราสแกน คิว อาร์ code นะคะแบบหนึ่ง สแกน คิว อาร์ code เพื่อเข้าสู่ระบบ ไลน์ นะคะ อ่ะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ต้องการเข้าสู่ระบบหรือไม่หากคุณไม่ได้สแกน คิว อาร์ code ด้วยตนเองโปรดอย่า แตะปุ่มเข้าสู่ระบบอาจมีผู้อื่นกำลังพยายามเข้าถึงบัญชีของคุณ โปรดแตะเข้าสู่ระบบเพื่อนะคะเพื่อเข้าสู่ระบบบนอุปกรณ์นะคะถ้าเราต้องการที่จะเข้าสู่ระบบเราก็ทำการเข้าสู่ระบบนะคะ คุณได้เข้าสู่ระบบแล้วโปรดดูบนหน้าจออุปกรณ์ที่ต้องการเข้าสู่ระบบนะคะ พอเรากดเข้าสู่ระบบนะคะ ก็จะมาสู่หน้านี้ก็คือเป็นหน้าแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือทำการเข้าสู่ระบบ ไลน์ บน คอมพิวเตอร์แล้วนะคะ หลังจากที่เข้าสู่ระบบแล้วนะคะ เขาก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ ว่านี่ค่ะ มีการเข้าสู่ระบบนะคะ เข้าสู่ระบบ ไลน์ นะคะ เวอร์ชัน พี ซี นะคะ ในเครื่องโทรศัพท์มือถือของเราหรือว่าโน้ตบุ๊กของเราก็สามารถออกจากระบบได้นะคะ สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านเปลี่ยนอะไรได้หมดหมดเลยนะคะ ในกรณีที่เรากลัวว่าคนอื่นนะคะ จะรู้ข้อมูลของเรานะคะ แล้วก็จะเข้าสู่ระบบ ไลน์ ของเรา แล้วก็ทำการไปที่ ไลน์ นะคะ หน้าหลักเหมือนเดิม ตั้งค่าหรือว่าฟันเฟืองไปที่บัญชี แล้วก็ทำการปิด ในขณะที่เราปิดนะคะ ในขณะเดียวกันที่เราเข้าสู่ระบบไว้แล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบ นี้ค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็คือ ออกจากระบบโดยอัตโนมัติแล้ว สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาวิธีการนะคะ เข้าสู่ระบบแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ หลายเครื่องหลายอุปกรณ์นะคะ ก็ลองไปใช้ดูนะคะ ใช้ไม่ได้ ใช้ได้หรือไม่ได้ยังไงก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ